สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ววันนี้อยู่เกมแพ็คเด้ง เด้งมาทุกวัน วันนี้ผมจะพูดถึง Event Delivery Dash กับ Wind Hunt ซึ่ง Wind Hunt จะเข้าวันที่ 11เนี่ย เราควรดองของไว้ด้วยนะ แต่ทำไมถึงต้องดองเดี๋ยวค่อยไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพูดถึงกิจกรรม Event Delivery Dash กันก่อน หรือนักส่งของด่วนเนี่ย ไอกิจกรรมนี้ก็มีมินิเกมก็เล่นกันไป แต่เราจะไปดูแพ็คพิเศษว่าอันไหนคุ้มบ้างที่ควรกด เดี๋ยวไปดูที่ใช้เพชรซื้อกันก่อน นกหวีดสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อยนะ ผมจะพูดถึงแค่2สายนี้ วานหรือเติมกลางๆช่างมัน อันเนี้ยผมว่าข้ามแพงไป หรือแบบถ้าขาดนิดนึงก็ซื้อก็ได้นะ มันถูกกว่า กดสดนะ อันนี้ก็ข้าม อันนี้ Dream Stone กดหมดเลย คุ้มมากด้วย เพราะว่า Dream Stone เนี่ย เราจะทำให้เราได้แสงมืดชัวร์ เติบโตเนี่ย แล้วก็อันนี้ถ้ามีเพชรเหลือควรกดนะ เพราะว่ามันถูกมาก ปกติไอตัวเนี้ย ยานเซตัม5ดาวที่ใช้สำหรับแสงมืดจับกินน่ะ ในหน้าร้านอัญมณีราคา 6,000 เพชรต่อ1ตัว แต่นี่คือไม่ถึง 6,000 เพชร แถมซื้อ1แถม1 ถ้าต้องการใช้จริงๆเก็บไว้เป็นสแปร์นะ ควรกดสักหน่อย ยังไงก็คุ้ม และตัวเนี้ยผสาน4ตัวให้เป็น6ดาวได้ สำหรับให้ตัวแสงมืดกินเวลาขึ้น10ดาว ส่วนนี้ผสานไม่ได้นะ ตัวนี้ 3สีเนี่ยผสานไม่ได้ ต่อไปเป็นเพชรที่ใช้เงินซื้อ จริงๆอันนี้ผมคำนวณมาหมดแล้ว ที่สำหรับเติมแล้วได้เพชร อันนี้ขอแทรกเลย แพ็คที่คุ้มที่สุด คือสำหรับเพชรนะ การซื้อเพชรอย่างเดียว คือแพ็คนี้ เดี๋ยวปกป้องเดือน อันนี้พูดผิดตรงนี้แพ็คเพชร มันได้ไม่คุ้มแต่ว่า อันเนี้ยคุ้มสุดแพ็คนี้ ได้ทั้ง Dream Stone ได้นี่เปิดแสงมืดฟรี ได้ Dreamstone ทั้งหมด 20 อัน ได้เพชร 20,000 อันนี้คือคุ้มที่สุด ของแพ็คที่ควรกด ถ้าจะซื้อจริงๆนะ ต่อไปแพ็คที่ อยากได้เพชรเปล่าๆเลย กองทุนเติบโต อันนี้คือ ดีที่สุด คือเส้นทางแห่งเกียรติยศ อันนี้คุ้มที่สุดในเกมแล้ว ส่วนกองทุนเติบโต อันนี้ก็ พอกันไล่เลี่ยกัน แพงกว่า 3% ผมคำนวณแล้ว แพงกว่าเส้นทางเกียรติยศ 3% ส่วน ไอ้เพชรที่ต้องกดสด อันนี้ แพงกว่า ปกป้องเดือนเมื่อกี้ ไม่ปกป้องเดือนกองทุนเติบโตเมื่อกี้ อันนี้แพงกว่า 5 เท่า รวมโบนัสเติมครั้งแรกเลยนะ อันนี้แพงกว่า 6 เท่า อันนี้ 2,950 บาท เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่วานอย่าไปกด แต่ถ้าอยากได้เพชรจริงๆ กิจกรรมนี้ก็ พอซื้อได้ อันนี้ 9 อันนี้ จะแพงกว่าแพ็ค เส้นทางเกียรติยศเมื่อกี้ ประมาณ 38% ผมคำนวณแล้ว ส่วนนี้แพงกว่า 119 เนี่ยแพงกว่า อันนี้อยู่ 4% แพ็คตัวอย่างอาหารแพงกว่าแพ็คอัปเกรดอาหารอยู่ที่ 8% เพราะงั้นถ้าอยากจะเลือกแพ็คจริงๆก็อันนี้คุ้มสุด ที่รองลงมาจากปกป้องเดือน เอ้ย แพ็คสุดคุ้มนะ พูดผิดบ่อยจังเลย กองทุนเติบโตสิ จากกองทุนเติบโต อันนี้คือคุ้มที่สุด นี้รองลงมา แล้วก็ กิจกรรม Delivery Dash ทีนี้ ไปต่อกิจกรรม Wind Hunt กิจกรรม Wind Hunt ก็คือเวลาเรา ทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เราจะได้ point มัน และเพื่อไปแลกของ ให้ Buddy Recruit Special Invite อันนี้คือหน้านี้นะ รับสมัคร อันนี้ Buddy นี่อันนี้ Buddy Special Friend เวลาเปิด กาชาเนี่ย เราก็จะได้ point Faction Recruit ก็คือรับสมัครฝ่าย กด 1 ครั้งได้ 200 แต้ม นี้ได้เยอะสุดเลยนะ Dreamstone ส่วน Star Pool Wish Moon Pool ก็คือ พวกนี้ บ่ออธิษฐาน พวกนี้เลย พวกนี้เราใช้ เราก็ได้แต้ม แล้วไปแลกอะไรใช่ไหม พอทำแต้มครบจำนวนเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ กด พอเคลมเราก็จะได้ดอกบัวสีเขียว ดอกบัวสีเขียว แล้วก็จะเอาไปแลกของอีก ในหน้านี้ ลืมเปิดจอใหญ่ หน้านี้จะมี ขั้น 1 ถึงขั้น 5 นะ โดยเราต้อง ซื้อ ขั้นแรกก่อน 1 ครั้ง มันถึงจะปลดล็อกไปขั้นที่ 2 ให้เราซื้อได้ ขั้นแรกก็ จริงๆ ถ้าขาดแคลนไอ้ตัวอัปเกรดก็ กดได้นะ ถ้าไม่ก็ไปกดไอ้นี่ดีกว่า ได้ใช้แน่นอนไอ้ refresh ไอ้คนนกเนี่ย สำหรับ refresh ขั้นที่ 2 ก็ ผมว่าเปียโนเนี่ย คุ้มสุด ขั้นที่ 3 ก็ยังเป็นเปียโน ต้องซื้อ 1 ครั้งนะ แล้วมันถึงจะไป ขั้นต่อไปได้ อันนี้ แล้วแต่คนเลย มาจาก แล้วแต่คนอันนี้ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าอันนี้ขาดอะไร ส่วนขั้นที่ 5 จะมี Dream Stone แล้วก็ เมโลดี้สีส้ม ส่วนนี้สำหรับแรก ตาจันทาน อันนี้ถ้าเหลือก็ควรเหมาหมดเลยนะ ถึงบอกว่าควรดองสำหรับกิจกรรมนี้ ทุกอย่างเลย การ เปิดกาชา ตรงบ่อที่ทหาร กาชานี่คือทุกแบบ บ่อที่ฐาน กาชา เตือนให้อีกรอบ นี่ก็ หมดแล้วสำหรับวันนี้ ท้ายคลิปผมเปิด กาชาเล่นดีไหมวะเนี่ย 700 ใบ ทำแยกคลิปดีกว่า อย่างนั้น แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ